สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 16 และ 17 เมษายนนะคะ 2566 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ วันนี้ 16 เมษายนนะคะ ใครรอดูกันบ้างเอ่ยนะคะ มาขอเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีและแม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์มาด้วยเดวิลนะคะ 4 เหรียญนะคะ และ 6 ไม้เท้านะคะ เขาบอกวันนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มีความอยากได้อยากมีอยากถูกหวยหรือเปล่า <laughs> นะคะนะ นะคะ ถ้าถูกหวยนี่เลขอะไรล่ะ เลขที่เกี่ยวกับที่ทำงานนะคะ เลขที่เกี่ยวกับพาหนะก็ได้นะคะ นะ นะคะ เลขในการงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ ไม่รู้ว่าคุณมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ นะ ก็ได้นะคะ นะ แล้วก็เลขที่ ไกลตัวไกลเมืองนะคะ หรือเลขที่ได้มาจาก ที่อื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะ นะคะ ก็มีโอกาสนะ หรือเลขจากการ manage ก็ได้ เลขจากการ manage ต่างๆนะคะ นะ การ manage การจัดการต่างๆนะคะ หรือตั้งใจทำให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ นะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นล่ะ ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องหวยนะ ก็อาจจะมีเรื่องของการ เขาบอกว่า วันนี้เนี่ยความอยากได้อยากมีเรามันสูง passion เรามันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำอะไรก็จะมักจะทำเพื่อตัวเองเข้าข้างตัวเองนะคะ นะ ก็ ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้มันผิดศีลผิดธรรมผลที่มันตามมาในภายภาคหน้าไม่ได้ไม่ร้ายกับเราเนาะนะคะ ก็ทำอะไรก็อย่าให้ผิดกฎกติกาอย่าผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ตามนั้นเลยการงานดีค่ะ การเงินก็ ต้อง manage นิดนึงนะคะ หรือว่ารู้จักแบ่งเก็บแบ่งใช้ก็จะดีกับตัวนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย คุณมีดวงนะ นะคะ มี The Wheel of Fortune ออกมาด้วยนะคะ นะ มีดวงอยู่นะคะ นะ ตามนั้น ต่อไป คนวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวแป๊บนะ คนวันจันทร์3ใบนะคะ คนวันจันทร์มี9ไม้เท้าสงสารเนาะเอ็นดูวันจันทร์ นะหนึ่งเหรียญคุณขานะและ Lover นะคะเขาบอกคนวันจันทร์เนี่ยนะที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีเรื่องของความเบื่อหน่ายเรื่องของการงานนะคะงานเยอะงานแยะจนต้องยืนแลกันเลยทีเดียวหรือบางคนอยากเปลี่ยนงานใหม่นะคะนะอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบอาจจะเป็นอารมณ์นอยบางอย่างนะคะนะมาวันนี้ก็จะมีเรื่องของการเงินที่ดีรองเงินจากตรงไหนจะได้จากตรงนั้นนะคะนะ แล้วก็ถ้าอะไรเด่นนะเลขของ ยวดยานพาหนะเด่นนะคะหรือว่าถ้าพูดเป็นหวยเนาะจริงๆไม่อยากพูดเพราะว่ามันชี้นำนะเดี๋ยวคุณซื้อกันกระจายใจไม่ใช่ว่าคนวันจันทร์จะต้องถูกทุกคนในโลกนี้นะคะนะแล้วก็อาจจะเป็นเลขคู่นะฮะหรือว่าเลขที่มาจาก คู่รัก partner หุ้นส่วนไม่บอกแล้วบอกแค่วันนี้วันสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวไปซื้อกันเยอะนะคะบอกว่ามีหรือไม่มีดวงเท่านั้นเองแต่ไม่ได้รับประกันว่าทุกวันทุกคนวันนี้ทุกคนจะถูกเข้าใจไหมนะคะนะหรือว่า วันนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นกิจการงานใหม่ก็จะ ดีค่ะนะคะสำเร็จได้ดีที่ผ่านมามันอาจจะช้าๆเหนื่อยๆหรือมีอะไรที่แบบว่าถ่วงถ่วงหน่วงๆความรู้สึกมันอาจจะนอยๆหน่วงๆนะแต่วันนี้ก็จะดีขึ้นค่ะนะคะแล้วก็มีบริวารให้ความช่วยเหลือดีอยู่นะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันจันทร์หน่อยค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางการรับภาระแทนคนอื่นนะคะหรือว่าการไปดำรงหน้าที่หรือทิ้งงานตัวเองไปทำงานเพื่อนพูดง่ายๆนะคะแต่บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องการเดินทางเลยนะคะตามนั้นต่อไปคนวันอังคาร3ใบนะคะ วันอังคาร3ใบนะโอ้วันอังคารก็มีเหรียญตัว นะมี9ถ้วย นะฮะและ คุณขาวันอังคารมี คิงเหรียญนะคะและเด็กถือเหรียญแถมยัง9ถ้วยต่างหากนะวันนี้เรื่องการเงินดีปังนะคะอาจได้พบนายทุนนะคะหรือผู้ที่มีกำลังทรัพย์เยอะๆนะคะนะการเงินดีนะคะแล้วก็การกินการอยู่ดีอุดมสมบูรณ์ตามนั้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย8ถ้วยอาจมีเรื่องของการเดินทางหรือการไปรับภาระหน้าที่แทนใครนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพุธนะคะ พุธ3ใบนะคะพุธมี3ถ้วยจ้า นะคะ มี The Wheel of Fortune ด้วยนะคะและมี Temperance นะคะ เขาบอกว่าคนวันพุธนะคะวันนี้จะได้เฮได้ปังได้สังสรรค์ celebrate party มีเรื่องของความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสำเร็จนะคะนะหรือการได้พบเจอพูดจากับคนที่อยากพูดอยากคุยมานานแล้วนะคะนะหรือการได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลนะคะนะมีเรื่องของ The Wheel of Fortune เข้ามาวันนี้นะคะนะก็จะมีเรื่องของการพลิกผันของดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนหลังจากนี้นะคะและมันดีด้วยนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะคะ ระวังเรื่องของการรับปากรับคำระวังการไม่คล่องไม่ฟรีการติดพันธนาการใดๆนะคะซึ่งมันเกิดจาก พฤติกรรมของเราการตัดสินใจของเรานะคะต้องระวังความคิดของตัวเองนะต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ3ใบนะคะ พฤหัสก็มี อัศวินเหรียญนะคะ มี Strength นะคะ มี Tower นิดหนึ่งนะเขาบอกว่าเจ้าชะตากำเงินนะคะก็คือว่าดวงมีเงินนะคะนะการเงินเนี่ยดีนะคะนะหรือวันนี้อาจมีโชคมีลาภก็ได้นะแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆดูแล้วเนี่ยอาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือหยาดเหงื่อนะคะเงินที่ได้มาหรืออาจจะแบบว่าก่อนหน้านี้มันได้ยากมันได้ยากยากวันนี้อยู่ๆมันก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันมี Tower เข้ามาอาจจะมีเรื่องของความปุบปับฉับพลันความพลิกผันเกิดขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นร้ายก็ได้หรือดีก็ได้เพราะฉะนั้นต้องมีสติวันไหนก็แล้วแต่ที่เราได้ Tower เนี่ยเราต้องมีสติเราตั้งสตินะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ทั้งด้านดีและด้านร้ายนะเพราะฉะนั้นต้อง สติต้องมาปัญญาจะเกิด <laughs> นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะคะดูสินะการเงินเนี่ยนะคะก็ระวังถ้ามีเงินดวงมีเงินคนก็จะขอหยิบขอยืมนะคะนะหรือ ระวังจะต้องแบบว่า มีเงินอยู่เนี่ยระวังจะต้องเสียเงินออกไปแบบ ไม่คาดฝันแบบปุบปับฉับพลันอะไรอย่างนี้นะคะนะก็เป็นได้ระวังเรื่องของการเงินใช้เงินหรืออะไรต้องระวังให้ดีนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์นะคะ ศุกร์3ใบนะคะ โอ้ยศุกร์ก็มี1เหรียญโตๆคุณขา คนวันศุกร์เขาเนี่ยปังมากนะเรื่องเงินเรื่องทองนะคะแล้วก็4ถ้วยนะแล้วก็7เหรียญนะฮะเขาบอกคนวันศุกร์ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณได้เงินก้อนมาแล้วหรือได้รับโชคมาแล้วนะคะก็ จบนะคะแต่ถ้ายังไม่ได้วันนี้แหละนะคะนะก็จะได้เห็นดีกัน นะคะนะมี4ถ้วยก็ระวังเรื่องของความคาดหวังที่มัน อาจจะไม่ได้เป็นไป 100% อย่างที่เราหวังนะคะหรืออาการปวดท้องปวดไส้ต่างๆนานาหรืออาการหงุดหงิดงูงี้นะคะระวังนะเลือดจะไปลมจะมานะคะมี7เหรียญอย่างนี้นะเขาบอกว่าสิ่งที่รอคอยยังคงต้องรอไปก่อนสักระยะนะคะแล้วมันจะได้รับผลนั้นเองนะคะหรือว่ามันจะมาเองมันจะมาดีด้วยแหละนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย วันนี้เดอะสตาร์ทำอะไรด้วย2มือมักดีเสมอนะคะมีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ3ใบนะคะ คนวันเสาร์ มาด้วย คุณแม่นะคะแม่หมอนะคะเฮ้ยตายแล้วมาด้วย8เหรียญนะคะ แล้วก็ 8ถ้วยนะคะเขาบอกวันนี้นะคุณคนวันเสาร์นะคะอาจจะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องของ sixth sense มีเรื่องของ ความลี้ลับอย่างใดอย่างหนึ่งนะบางคนก็มูไปมูนะคะตามใต้ต้นไม้ต่างๆอะไรก็ว่าไปเอาแป้งไปขัดไปถูอะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะก็อาจจะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือการมูเตลูต่างๆนะคะหรือว่ามี sixth sense ลางสังหรณ์สังเห่าลางบอกเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยนะตามประมาณนั้นนะคะสิ่งที่มันชี้ชัดไม่ได้ว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะอาจจะมีเรื่องของอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องปะปนในวันนี้หรืออีกในหนึ่งมันมองได้อีกอย่างหนึ่งว่าเจ้าชะตาเสน่ห์ล้นค่ะวันนี้นะคะ charming มากๆแต่ระวังเรื่องของความเลือดจะไปลมจะมาด้วยก็แล้วกันนะคะนะพยายาม control อารมณ์นิดหนึ่งนะเขาบอกว่า เงินเนี่ยนะคะจะมาต่อเมื่อคุณทำงานค่ะนะคะสองมือน้อยๆยังสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะอันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางอาจจะมีคนมาหาหรือพบเห็นบริวารเดินทางก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ระวังเรื่องของ เจ้านายหรือผู้มีอำนาจมากกว่านะคะที่ a bit crazy ใจร้อนเราอย่าอยู่ใกล้หนีได้หนีหลบได้หลบหลีกได้หลีกค่ะจบเลยนะคะตามนั้น จบแล้ววันนี้นะคะสำหรับคนทั้ง7วันเกิดมาดูพรุ่งนี้กันบ้างวันที่17นะคะเมษายนนะคะว่า7วันเกิดจะเป็นอย่างไรวันอาทิตย์มาเลยค่ะวันอาทิตย์มีความปังเดอะซันมาด้วยนะคะ มีคิงดาบนิดนึงนะคะและ1เหรียญอัศวินถือเหรียญนะฮะเขาบอกว่าคุณนะมีความออร่าดีนะคะช่วงนี้นะวิถีชีวิตนะคะจะทำอะไรก็ทำขึ้นนะคะทำดีไปหมดแหละเพราะว่ามีเดอะซันเนาะนะคะแต่ว่าคุณเนี่ย มีความใจร้อนหรือว่าปากไม่ดีสร้างศัตรูหรือทำให้บริวารเสียอกเสียใจโดยคำพูดคุณอาจไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าพูดไปเนี่ยมันเป็นคำพูดเป็นนายเราใช่ไหมคะมันก็ทำให้คุณดู เหมือนคนแบบ a bit crazy อะนะมันบ้าๆบอๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าพูดแรงเป็นคนแรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์และคำพูดนิดหนึ่งนะคะนะแต่เรื่องการเงินดีวันนี้อาจได้รับเงินหรือว่ารอเงินจากตรงไหนก็จะได้จากตรงนั้นหรือว่ามีคนนำเงินมาให้มาช้าหน่อยแต่อาจจะมาชัวร์นะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะนะคะ คุณนะจู้จี้ขี้บ่นวันนี้ร้อนเป็นดังกับ fire นะคะจู้จี้ขี้บ่นนะ strict นู่นนี่นั่นเยอะ นะคะเบาได้เบานะคะนะแล้วมาบวกกับตัว King Sword ด้วยอย่างนี้บรรลัยไส้ <laughs> นะคะนะคะอมน้ำแข็งเลยค่ะนะคะต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์3ใบนะคะคนจันทร์มี6ถ้วยนะคะ7เหรียญนะคะ และ9เหรียญคุณค่า นะคะเขาบอกคนวันจันทร์นะคะมีเรื่องของการดูแลบริวารนะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะนะคนโสดอาจได้พบรักพบเจอกับคนต่างวัยหรือคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือว่าคนที่เคยอยู่ในองค์กรเดียวกันพื้นที่เดียวกันและกลับมาเจอกันปิ๊งกันก็ได้นะคะหรืออาจจะไม่ได้ปิ๊งแต่อาจจะแบบกลับมาพบปะพูดคุยสังสรรค์เฮ้ยเธอไม่ได้เจอกันนานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะคะ7เหรียญนะคะมีการลงทุนลงแรงนะคะผลตอบแทนจะดีเสมอแต่ไม่ใช่ตอนนี้รอหน่อยนะคะนะอดทนนะคะนะและทุกอย่างจะดีเองนะคะ9เหรียญนะคะวันนี้บริวารอาจให้โชคให้คุณวันนี้อาจได้เสื้อผ้าแพรพันใหม่อาหารการกินที่ดีอุดมสมบูรณ์หรือการเงินที่ดีค่ะนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยเถอะ นะ ระวังเรื่องของการต้องไปรับหน้าเสือแทนใครนะคะเคลียร์ปัญหาหรือขาดการช่วยเหลือจากผู้ ทีมงานบริวารนะคะนะสัญญาว่าจะช่วย ปล่อยฉันเลยนะคะนะประมาณนี้นะเพื่อนปล่อยจอยแล้วนะเหลือแต่คุณนะแบกทีมอะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องทำไม่ต้องหน่อยถ้าไพ่ออกเตือนอย่างนี้คือไม่ต้องหน่อยทำไปเลยเพราะว่ายังไงก็ไม่มีใครมาช่วยนะคะทำไปเลยนะคะคุณทำได้อยู่แล้วนั่นเองนะคะต่อไปคนวันอังคารนะคะ3ใบ คนวันอังคาร3ใบนะคะวันอังคารมี ราชินีไม้เท้า มี เมดิเชียนและมี2เหรียญนะฮะการงานดีการเงินปังทำอะไรก็สำเร็จนะฮะถึงบางทีเนี่ยตอนต้นมันอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสวยแต่จบสวยแน่นอนนะคะนะเพราะคุณเป็นคนเก่งคนสามารถคนขยันนะคะวันนี้ทำอะไรไม่ได้อะไรมาง่ายๆหรอกคุณคะมันมี challenge อาจมีความแบบว่าขัดข้องนู่นนี่นั่นบางประการนะคะทางเทคนิคหรือทางอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าคุณเนี่ยถ้าไม่ยอมแพ้ผ่านไปได้ชัวร์นะฮะนะสู้ไม่ถอยทาเคชิอยู่แล้วนะคะตามนั้นเลยวันนี้อาจเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ วันพุธ3ใบมาเลยนะคะคนวันพุธมี10เหรียญ อิจฉาล่ะโอ้ ความอิจฉามันออกเลยคุณขาตาฉันร้อนนะคะ แล้วก็มี High Priestess แล้วก็มี3ไม้เท้านะเขาบอกคนวันพุธนะคะวันนี้เรื่องของทีมงานบริวารดีการเงินดีอย่างใดอย่างหนึ่งนะหรือว่าอาจจะได้ลาภจากสัตว์2เท้า4เท้านะคะนะวันนี้อาจได้พร้อมหน้าพร้อมตาบริวารครอบครัวก็เป็นได้หรือทีมงานบริวารนะคะนะอันนี้นะระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะขึ้นขึ้นลงลงล่องล่องเหนือล่องใต้ได้ก็ต้องระวัง control ให้ดีนะคะหรือวันนี้อาจจะมีเรื่องของการรวมตัวกันเพื่อไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะวันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะอาจได้เดินทางเป็นหมู่คณะหรืออาจไปทำบุญเป็นหมู่คณะค่ะวันนี้นะคะการงานดีปังมีความขยับขยายหรือความเจริญงอกงามแต่อย่าอยู่นิ่งๆอย่าติดเตียงอย่าติดโต๊ะนะคะขอให้ออนคุณมี movement ตลอดเวลาดีปังนะคะขอไพ่ทักพิเศษ ระวังเรื่องความยุ่งยากวุ่นวายคนเยอะเรื่องแยะนิดนึงนะคะมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะขัดข้องขัดใจกันไปต่างๆนานาขัดขาขัดแข้งทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจก็ต้องใจเย็นๆตามนั้นเลยต่อไป คนวันพฤหัสนะฮะ พฤหัสใช่นะฮะ พฤหัสก็ปังคุณคิงเหรียญนะ ทำไมพวกคุณปังปุริเย่กันอย่างนี้คะเด็กถือถ้วยอีกนะและโอ้ตาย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 สามเหรียญรวยไม่หวัดไม่ไหว แม่จ๋าเงินจะใช้หมดไหมนะเขาบอกคนวันพฤหัสนะฮะนะเจ้าชะตาวันนี้ล่ำซ้ำนะคะการเงินดีหรือเกี่ยวข้องฮุบวงในเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะนะขออย่าเป็นบัญชีเยอะพอ <laughs> ขอให้มันได้จับเงินจริงแต่ไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้นึกออกปะนะคะขอให้มันได้ใช้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะนะวันนี้นะคนที่มีอุปนิสัยร่าเริงสดใสให้โชคให้คุณนะตัวเล็กสันทัดให้โชคให้คุณเล็ก เล็กตัวเล็กอายุน้อยนะคะหน้าเด็กนะคะหรือคนอายุน้อยกว่าให้คุณนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะถ้าเขาแก่กว่าได้ไหมได้เขาตัวใหญ่ได้ไหมได้แต่เขาต้องแบบมีอุปนิสัยร่าเริงสดใสหัวเราะนะขี้เล่นขี้แหย่อะไรเงี้ยได้หมดนะคะนะมี3เหรียญอย่างนี้นะคะก็เรื่องการเงินดีนะคะเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาดีนะคะเรื่องของการริเริ่มสร้างสรรค์การงานก่อสร้างงานวิศวะดีนะคะงานการเซ็นเอกสารสัญญาการได้ขายงานอะไรอย่างเงี้ยการพรูฟอะไรเงี้ยพูดได้หมดค่ะผ่านฉลุยนะคะ connection ช่วยเหลือคุณดีป่ะบริวารช่วยเหลือคุณเยอะนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษ The World อีกแม่เอ้ยนะทำอะไรทำไปเลยวันนี้นะคะนะดีทะลุจักรวาลนะคะนะการต่างประเทศเด่นนะระวังตั้งครรภ์หรือมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะต่อไปคนวันศุกร์ค่ะ ศุกร์3ใบ ศุกร์มี Hermit นะ มี3ถ้วยนะคะ และ10ดาบเนาะ เขาบอกว่าคนวันศุกร์วันนี้นะคุณนะคือเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาใดๆเนี่ยก็คือแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองเสมออยู่แล้วเก่งนั่นเองสามารถให้ความรู้กับผู้อื่นได้อีกนะคะนะวันนี้อาจมีเรื่องได้เฮได้ปังได้สดชื่นนะรื่นรมรื่นเริงนะคะอาจได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลนะหรือมีการแบบว่าได้พูดได้คุยกับคนที่อยากพูดอยากคุยอยากเจอนะคะแต่ระวังสุขภาพระวังปวดหลังปวดสะบักปวดคอปวดสะโพกปวดเอวนะคะรวมถึงเป็นมีไข้มีอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะปวดสารพังร่างกายนะคะต้องระวังสุขภาพ นะฮะวันนี้อาจได้พบเจอกับคนที่อยากเจอจริงๆค่ะนะคะ <coughs> ทานโทษค่ะหรือคนที่โสดมานานนะคะวันนี้อาจจะรั่นระฆังวิวาห์นะคะหรือพบรักนะคะก็เป็นได้นะคะดูแลอย่างเดียวสุขภาพนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะฮะ ทานโทษนะฉันก็แอมสะดังลืมตัวนะฮะ วันเสาร์มาด้วย3เหรียญแม่เอ้ยนะคะ โอ๊ยตาย คุณพระดิฉันไม่เคยเห็น <laughs> นะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์นะคะอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟลุกๆบ้างนะคะนะเรื่องการเงินดีวันนี้นะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องของเขาเรียกว่าคุณมันเป็นคนมีกรรมมีกรรมเก่านะฮะเพื่อมีเงินไม่ได้นะฮะมันมักจะต้องใช้จ่ายออกไปหรือว่าต้องใช้เกี่ยวกับผู้อื่นนะฮะนะเห็นคนอื่นสำคัญนะฮะหรือว่ารักใครก็ให้หมดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเงินแล้ว เราไม่ได้คิดถึงตัวเองเท่าไหร่เราคิดถึงคนอื่นคนรอบข้างนะคะเป็นสำคัญเลยทีเดียวนะคะระวังคนหยิบยืมนะคะตามนั้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ นะคะนะเขาบอกว่ามันอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะหรือว่าอาการวนลูปที่กลับมาเจออะไรซ้ำๆภาพเก่าๆเดจาวูหรือว่าคนเดิมๆให้ได้พบได้เจอกันในวันนี้นะคะระวังอะไรระวังเรื่องของน้ำนะคะระวังเรื่องทางน้ำน้ำทุกชนิดนะคะจะกินน้ำก็ต้องระวังสำลักนะคะเดินทางทางน้ำก็ต้องระวังนะต้องมีชูชีพนะคะติดตัวไว้นะคะตามนั้นเลยค่ะจบแล้วนะ7วันเกิดนะคะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวโพสต์ไว้ให้ที่ดวงรายวันเหมือนเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่แน่นอนพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ